ดื่มกาแฟแบบ ASMR <laughs> ดื่มกาแฟแบบ ASMR ช่วงนี้เห็นพี่สาวกวางมาไลฟ์ใน YouTube ใช่ไหม ASMR เข้าไปฟังบ่อยๆ ASMR แล้วฟังแล้วจั๊กจี้หูเราฟังแล้วเรานอนไม่หลับนะเป็นคนที่อยู่ในประเภทที่ฟัง ASMR แล้วนอนไม่หลับเพราะว่าถ้าจะฟังอะไรสักอย่างหนึ่งให้นอนหลับได้คือจะต้องเป็นเสียงที่มันเป็น white noise หรือว่าคลื่นความถี่ที่มันต่อเนื่องคือเสียงฝนเสียง ambience บนเครื่องบินแต่ว่าแบบ ASMR บางทีมันกลุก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 อยู่เดียวหูก็จะ <laughs> แล้วมันแบบมันกระเตื้องให้เรานอนไม่หลับระหว่างเล่นเกมทำงานอะไรเงี้ยฟังได้แต่ว่าถ้าฟังเพื่อให้นอนหลับASMR จะ ไม่ตอบโจทย์เราสักเท่าไหร่แล้วก็ล่าสุดคือมีวันนี้ที่เราอัดคลิปแบบมันผ่านมา3 วัน 3 วันอะไรที่เกิดแผ่นดินไหวใช่ไหมเรากำลังอัดคลิปอยู่แล้วเราอัดคลิปปุ๊บแล้วก็ลงคลิปไปที่อัดอยู่แล้วคือเกิดแผ่นดินไหวใช่ไหมแล้วก็ไปนอกห้องแล้วคือก็ทิ้งไอ้หยกไว้ตรงนี้มีคนบอกว่าทำไมไม่อุ้มคุณหยกไปด้วยใช่ไหมคือตอนนั้นน่ะสมองเรากำลัง generate ว่ามันเกิดอะไรขึ้นมาแล้วมันยังไม่ได้เกิดแบบ สัญชาตญาณในการหนีหมายถึงว่ายังไม่ได้คิดที่จะหนีที่แบบจะต้องวิ่งออกไปนอกบ้านนะก็เลยรู้สึกว่ากูเปิดไปดูเมื่อกี้อะไรวะมันเกิดอะไรขึ้นมาเพราะเชียงใหม่มันมีเหตุการณ์ที่แผ่นดินไหวมันมาหลายรอบแล้วแต่ว่ามันอ่อนมากไงรู้สึกว่าเฮ้ยรอบนี้มันแรงกว่าเดิมอ่ะก็เลยเปิดประตูไปครับเอ้ยแผ่นดินไหวเหรอแล้วก็มีเสียงอะไรตกแตกอะไรเงี้ยแต่ยังไม่รู้สึกว่าเราจะต้องหนีออกไปนอกบ้านคือในคลิปคือเราออกไปแล้วคือเรายืนหน้าห้องใช่ไหมแล้วก็ดูเชี่ยโคมไฟแม่งไหวป่ะแล้วก็ลงไปดูแป๊บนึงว่ามันเกิดอะไรขึ้นใช่ไหมแล้วกลับขึ้นมาอัดคลิปต่อคือคุณหยกก็ยังอยู่เหมือนเดิมอะไรเงี้ยแต่ว่าไอ้รอบสองอ่ะกดปุ๊บโอเคอ่ะทุกอย่างกลับมาเหมือนเดิมใช่ไหมคุณหยกกันอยู่ที่เดิมแล้วก็กลับมานั่งแล้วกดอัดคลิปปุ๊บสักพักนึงอ่ะมัน after shock ไว้ประมาณ 5-10 นาทีอ่ะมันมาอีกรอบนึงแต่ว่ารอบที่2อ่ะคือมันเบามากมันเบาเบาแต่รู้สึกนะรู้สึกว่ามันสั่นแต่มันเบากว่ารอบแรกแต่ว่าไอ้รอบที่ผ่านมาคือมันหนักสุดตั้งแต่เรามาอยู่เชียงใหม่ปกติคือมันจะแบบมันจะอ่อนอ่ะคือรู้สึกว่ามันโคลงแต่กล้องไม่สั่นโคมไฟสั่นนิดหน่อยแต่ว่าไอ้รอบที่ผ่านมาคือมันหนักจริงเว้ยถ้าเกิดว่าดูในคลิปคือไฟตัดอ่ะแล้วกล้องมันตัดนะกล้องใส่แบตใช่ไหมไฟในห้องตัดโปรแกรมอัดตัดแต่นั่นแหละมันเป็นประสบการณ์ที่แบบก็ไม่มีใครอยากเจอก็ถ้าเกิดว่าตอนนี้คือใครกำลังซ่อมแซมแบบคอนโดหรือว่าบ้านอยู่หรือมันแบบมันเกิดรอยลงรอยร้าวใช่ไหมขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับแล้วก็ขอให้มันไม่มีเหตุการณ์แบบนี้อีกนะถึงแม้ว่ามันจะเป็นเรื่องของธรรมชาติที่เราไม่อาจห้ามได้เลยแต่ว่าก็ไม่มีใครอยากเจอหรอกเนาะแต่ใดๆก็คือภาคเหนือตอนนี้ก็คือเผชิญกับไฟป่านะครับซึ่งก็ ค่าฝุ่น100-200ก็คือแบบนั่งกอดเครื่องฟอกอยู่ข้างอ่ะ และสำหรับ member หมูแดงทุกคนครับ ตอนนี้คือคนที่เป็น member นะครับ สามารถดูคลิปได้ก่อนใครนะ คือคลิปไหนที่เราตัดเสร็จแล้วเนี่ย เราจะปล่อยให้ member ได้ดูก่อนใครเลยครับ ทุกคนสามารถสนับสนุนช่องครับ เริ่มต้นแค่เพียงเดือนละ 50 บาทเท่านั้นครับ พร้อมกับป้ายหลุมศพเก๋ๆแบบนี้ครับ เอาไว้ประดับหน้าชื่อตอน comment ได้อีกด้วยครับ และขอบคุณ member และก็ผู้ชมทุกคนนะครับที่คอยสนับสนุนช่องมาโดยตลอดครับ และก่อนที่จะไปวิเคราะห์ครับ ถ้าเกิดว่าใครยังไม่ดูอุซึมากิครับ ไปดูก่อนเลยครับ ใน Netflix เท่านั้นนะครับ มาครับ วันนี้จะมาต่อกันกับอุซึมากิใน part ที่ 2 นะครับเรามีไปหาข้อมูลเรื่องของงานศิลปะในสมัยก่อนมาด้วยที่มันมีความจะเรียกว่าไม่ใช่ตัวเนื้องานที่มันเหมือนกับอุซึมากิของอาจารย์อิโต้จุนจินะ แต่ว่ามันเป็นเรื่องของแบบจิตวิทยาของภาพถ่าย ซึ่งเรายกตัวอย่างมาประมาณสัก 2-3 ภาพในอดีตนะ เดี๋ยวระหว่างใน part ที่ 2 ที่เรากำลังจะเปิดเผยเนื้อหาเนี่ย เราจะแทรกเรื่องของศิลปะพวกนี้เอาไปด้วยนะครับ ก่อนอื่นเลยเราขอเปิดด้วยฝั่ง Meandophobia ครับ คือ Meandophobia อาจจะเกี่ยวข้องกับภาพลวงตาทางสายตาเนาะที่อาจารย์อิโต้จุนจิกับอุซุมากิเนี่ยเขาเล่นเรื่องนี้อย่างชัดเจนไว้หรือว่า optical illusion นะ โดยเฉพาะลวดลายที่มันคดเคี้ยวหรือว่าเป็นวงก้นหอยนะ ซึ่งสามารถสร้างความรู้สึกเคลื่อนไหวได้แม้ว่ามันจะอยู่นิ่งนะ คือเมื่อสมองพยายามตีความรูปทรงต่างๆ ที่มันแบบไม่เป็นระเบียบหรือว่ามันไม่มีจุดสิ้นสุดอะมันอาจจะทำให้เกิดความรู้สึกเวียนหัวสับสนหรือว่าไม่สบายตัว บางคนนะเห็นรูปก้นหอยหมุนๆเนี่ยคือดูนานๆไม่ได้ด้วยคือแบบเวียนหัวแล้วคือเหมือนจะอ้วกอะซึ่งในคลิปที่แล้วเรามีการพูดถึงว่าถ้าถามว่าความรู้สึกกระอักกระอ่วนนี้มันคล้ายกับอาการอะไรเนี่ยเราอาจจะต้องไปถามคนที่เป็น motion sickness หรือว่าคนที่เล่นเกม FPS ไม่ได้คือแบบเวียนหัวโอ้ยกูเล่นไม่ไหวจริงว่ะกูเกมนี้ไม่ไหวจริง มันจะอาการคล้ายๆอะไรเหล่านั้นครับคือถ้าใครเป็น motion sickness แล้วคือเล่น Tracer ใน Overwatch คือแบบตายอะตายหาแน่นอนอะซึ่งอุซึมากิเขาหยิบจุดเนี้ย Meandophobia เนี่ยแล้วก็ใช้ก้นหอยเป็นตัวกระตุ้นความกลัวของมนุษย์ครับได้อย่างมีประสิทธิภาพมากๆครับอ่ะต่อจาก part แรกนะจากนั้นคือวันต่อมาเรื่องประหลาดมันก็เกิดขึ้นครับชายหนุ่มเชื่องช้าหนุ่มเชื่องช้า เพราะว่าหลังของชายเชื่องช้าคนนี้ที่ถูกแกล้งบ่อยๆเนี่ยคือมันเริ่มมีก้นหอยมาจากด้านหลังแล้วมันใหญ่โตขึ้นมากเว้ยเพื่อนๆก็เลยคุยกันว่า มันเป็นเหมือนเปลือกหอยทากนะหลังจากนั้นครับตัดมาที่คิริเอะนางเอกของเราครับกำลังเดินทางกลับบ้านครับแต่ระหว่างที่เดินอยู่เนี่ยก็มีคนทะเลาะกันด้านหน้า ซึ่งในจำนวนคนที่ทะเลาะกันอยู่เนี่ยมีผู้ใหญ่2คนครับพยายามจะแยกแฟนเด็กคู่หนึ่งออกจากกันเว้ยคือเนี่ยเป็นแฟนผู้หญิงแฟนสาว อันนี้เป็นแฟนหนุ่ม อันนี้เป็นพ่อของแฟนหนุ่ม อันนี้เป็นพ่อของแฟนสาวคือเหมือนครอบครัวไม่ถูกกัน หลังจากพ่อของแฟนสาวเนี่ยผลักผู้ชายคนนี้ลงปั๊บคือพวกเขาก็เลยแยกเด็กคนนี้ออกจากกันเว้ยคิริเอะเข้าไปดูผู้ชายที่ล้มครับแล้วก็เห็นว่าเอ้าเป็นเพื่อนกันเป็นคนรู้จักกัน ผู้ชายคนนั้นก็เลยเล่าให้คิริเอะฟังว่า เรื่องราวของเขากับแฟนคนเมื่อกี้ที่แยกออกจากกันเนี่ยเขากับครอบครัวเนี่ยอาศัยอยู่ในห้องแถวเก่าๆย่านเดียวกันเลยที่เรียกว่าห้องแถวยาจกครับส่วนแฟนสาวกับครอบครัวเนี่ยก็เลยอาศัยอยู่ในห้องใกล้ๆกันนะซึ่งเขาอยู่ในโซนใกล้ๆกันนะแต่ว่าครอบครัวสองครอบครัวเนี่ยคือเขาไม่ค่อยถูกกันเว้ยทำให้ความสัมพันธ์ของทั้งคู่นี้ถูกกีดกันจากครอบครัวของแต่ละฝั่งครับแถมยังบอกว่าจิตใจของครอบครัวพวกเขาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นพ่อหรือแม่คือมันมีความบิดเบี้ยวไปหมดแล้วเว้ยเขากับแฟนก็เลยตั้งใจว่าโอเคเดี๋ยวเราจะหนีออกจากเมืองนี้กันไปอยู่เมืองอื่นผมขอแทรกผลงานศิลปะชิ้นหนึ่งครับคืออุซึมากิของอาจารย์อิโต้จุนจิครับมีความสอดคล้องกับผลงานของ MC Escher เว้ยไม่รู้ว่าทุกคนเคยเห็นผลงานศิลปะของ MC Escher ป่ะนะคือภาพนี้ครับซึ่งผลงานของ Escher ครับเขาจะใช้ความเป็นรูปทรงเกลียวๆเนาะแล้วก็โครงสร้างที่มันวนซ้ำครับเพื่อสร้างความหลอนในเชิงตรรกะครับ Escher เขาจะสร้างภาพที่ไม่มีจุดเริ่มต้นหรือว่าจุดจบไว้อย่างเช่นบันไดที่เดินวนไม่มีที่สิ้นสุดครับหรือว่าคล้ายกับเมืองในอุซึมากินะที่ตัวละครเนี่ยหนีไปไหนก็ไม่ได้หนีไปไหนก็จะกลับมาที่เดิมครับทั้งสองเนี่ยเน้นความหลงทางทั้งสายตาและก็จิตใจไว้ซึ่งอุซึมากิครับเขาจะใช้เกลียวเป็นสัญลักษณ์ของคำสาปครับส่วนแอชเชอร์เนี่ยจะใช้มิติหลอกครับเพื่อท้าทายความจริงแต่ว่าผลงานของทั้งคู่เนี่ยเขาสร้างจักรวาลที่มันผิดปกติและมีตรรกะของมันเองครับการบิดเบี้ยวของร่างกายและกายภาพในอุซึมากิครับก็คล้ายกับมิติที่ผิดเพี้ยนในงานของแอชเชอร์ครับซึ่งผู้อ่านและผู้ชมแบบเราเนี่ยจะรู้สึกเหมือนกับว่าติดกับดักไว้หรือว่าติด trap ทางความคิดหรือว่าการสร้างภาพครับทั้งสองผลงานจึงเป็นตัวอย่างของความสยองขวัญในเชิงโครงสร้างครับหรือว่า structural horror พวกเขาไม่เน้นผีหรือเลือดแต่ว่าหลอนด้วยรูปทรงและระบบที่มันหลีกเลี่ยงไม่ได้เว้ยเป็นความกลัวที่มาจากการไม่มีทางออกหรือว่า no exit ครับที่เรารู้สึกกันมันก็คือการ present รูปแบบของ horror ในอีกรูปแบบหนึ่งนะอ่ะวันต่อมาระหว่างที่คิริเอะมาโรงเรียนครับมีเพื่อนผู้หญิงทักนี่ไปทำผมมาใหม่แล้วเนี่ยโอ้ลอนสวยใช่นะลอนซึ่งคิริเอะก็งงว่าผมมันลอนได้ยังไงเว้ยคือไม่ได้ทำอะไรกับผมเลยแต่ว่าผมมันม้วนเองเว้ยแล้วมันก็ไม่ใช่แค่นะครับคือมันม้วนไปเรื่อยๆขณะที่คิริเอะกำลังเรียนอยู่ครับแต่สิ่งที่น่าแปลกกว่าลอนของผมคิริเอะเนี่ยคือมันมีอะไรบางอย่างอยู่นอกหน้าต่างห้องเรียนครับซึ่งสิ่งนั้นมันคือนี่ครับนายเชื่องช้าคนนี้นายตัวอ้วนคนนั้นตอนนี้เขากลายเป็นมนุษย์หอยทากปีนอยู่ตึกข้างๆห้องเรียนเว้ยแถมดวงตาของเขายังถลนออกมาเป็นตาของหอยทากครับผมว่าการทำภาพขาวดำแบบมาถูกทางนะหมายถึงว่าผมคิดว่าถ้าเกิดว่ามันเป็นภาพสีมันอาจจะดูน่ากลัวแต่ว่าความเป็นขาวดำมันเหมือนแบบเรากำลังอ่านมังงะที่มันกำลังเคลื่อนไหวอยู่ในหน้าหนังสือการ์ตูนอะไม่รู้ว่าทุกคนชอบผลงานของอาจารย์แบบว่ามีสีหรือว่าแบบขาวดำเนี่ยทุกคนสามารถคอมเมนต์ได้นะส่วนผมคิดว่าอุซุมากิจะต้องเป็นขาวดำไว้แต่ว่าเรื่องอื่นนะเป็นสีก็ได้แหละเหมือนลูกโป่งหูที่เราเคยดูกันใน Netflix อะทีนี้ทางด้านคิริครับเขาไปร้านทำผมก็คือจะไปตัดทิ้งคือผมมันแบบเหมือนมันมีชีวิตของมันเองใช่ไหมจะไปตัดผมแต่ถ้าว่าเมื่อช่างทำผมกำลังจะตัดผมก็คือสัมผัสผมปุ๊บจู่ๆคือเส้นผมของคิริก็เลยมีชีวิตขึ้นมา <laughs> มีชีวิตขึ้นมาแล้วก็เป็นฉากนี้ซึ่งแม่งน่ากลัวประมาณหนึ่งนะคือเหมือนกับว่าผมของคิริมีชีวิตของตัวมันเองเว้ยแล้วคือเหมือนขัดขวางไม่ให้ใครไปตัดอะพอผมเห็นซีนนี้ปั๊บผมก็เลยนึกถึงหนังญี่ปุ่นเรื่องหนึ่งคือมันเป็น J-horror ที่มันเกี่ยวข้องกับเส้นผม ทุกคนน่าจะเคยเห็น trailer ผ่านตาหรือว่าฉากผ่านตานะ ซึ่งเรื่องนั้นก็คือ Hair Extension ครับในปี 2007 เว้ย ขอเตือนว่าภาพที่เราจะขึ้นต่อไปนี้มันมีความสยดสยองประมาณหนึ่งระวังนิดนึงนะครับ ส่วนใครที่ไม่เคยดูเรื่องนี้ เรื่องเริ่มต้นมันเกิดขึ้นที่เมืองเมืองหนึ่งของญี่ปุ่นเนาะเกิดเหตุการณ์ประหลาดเกิดขึ้นเมื่อเส้นผมของผู้หญิงคนหนึ่งมันเริ่มฆ่าคนเว้ยเรื่องราวเริ่มต้นเมื่อมีการพบศพหญิงสาวนิรนามคนหนึ่งครับที่เต็มไปด้วยเส้นผมที่งอกออกมาอย่างไม่หยุดเนาะแม้ร่างกายของผู้หญิงคนนี้จะเสียชีวิตไปแล้วครับยามาชิตะชายโรคจิตคนหนึ่งได้แอบขโมยศพของผู้หญิงคนนี้ไปซ่อนไว้ที่บ้านตัวเอง ด้วยความหลงไหลในเส้นผมครับเขาก็เลยนำเส้นผมของศพไปขายกับร้านเสริมสวยในรูปแบบของการต่อผมเว้ยหรือ hair extension ครับโดยที่ไม่มีใครรู้ที่มาว่าผมนี้ชายคนนี้เอามาจากไหนยูโกะครับหญิงสาวผู้ฝันอยากจะเป็นช่างทำผมมืออาชีพครับได้ต่อผมจากร้านที่ใช้ผมคำสาปนี้ให้กับลูกค้าครับแต่ไม่นานผู้คนที่เริ่มต่อผมด้วยผมช่อนี้ก็เริ่มมีประสบการณ์เหตุการณ์ที่มันน่าขนลุกเว้ยผมงอกไม่หยุดเลื้อยพันร่างแล้วก็ฆ่าพวกเขาอย่างน่าสยดสยองครับยูโกะเริ่มสงสัยที่มาที่ไปของผมเหล่านี้ครับแล้วก็พบว่ามีบางอย่างที่มันมีแรงอาฆาตไว้ซ่อนอยู่ในเส้นผมหลอนเหล่านี้ครับผมว่าจะหยิบเรื่องนี้มาวิเคราะห์อยู่แต่ว่าคือแบบโอ้โหแต่ละฉากแม่งแบบน่ากลัวมากอะคือใครจะไปคิดว่าเส้นผมของคนเราคือมันมีความเสียวสองมันจะมาฆ่าคนได้วะเข้าใจปะเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะกลับไปดูอีกรอบหนึ่งแล้วก็กลับมาทำวิเคราะห์กับทุกคนดูนะเรื่อง hair extension เนี่ยแต่กลับมาที่อุซุมากิครับแล้วก็ไม่ใช่แค่คนอื่นที่จะมาตัดผมของคิริเอะแล้วคือผมมันเหมือนแบบขัดขวางใช่ไหมแม้แต่ตัวคิริเอะเองอ่ะจะตัดผมตัวเองอ่ะคือยังไม่สามารถทำได้เลยเว้ยคือมันเหมือนแบบมันบล็อกมันมาพันมือคือแบบไม่ให้ยอมตัดนะและหลังจากที่คิริเอะครับทำอะไรมันไม่ได้ครับก็เลยต้องปล่อยมันไว้แบบนี้ปล่อยให้มันโตม้วนลอยอยู่กลางอากาศแบบน่าขนลุกมากเลยแล้วคือเดินมาโรงเรียนแล้วคือทุกคนก็มองว่าเอออันนั้นอะไรอ่ะคือมันก็เป็นเรื่องราวที่มันน่าขนลุกมากนะแต่ดูเหมือนว่าจะมีบางคนที่หลงไหลในผมของคิริเอะไว้ก็คือผู้หญิงคนนี้ครับไม่ได้มองว่าแปลกแต่มองว่าอิจฉาอยากมีผมม้วนๆแบบนั้นบ้างจังเลยเว้ยเหมือนมีแรงปรารถนาที่เห็นผมคิริเอะคืออยากจะมีบ้างนะและนายเชื่องช้าคนนี้ก็ยังคงคลานไปมาอยู่ที่ตึกในวันที่ฝนตกครับแต่ว่าพอมองไปใกล้ๆเดี๋ยวนะทรงผมนี้มันไม่ใช่ทรงผมของนายของชายเชื่องช้าเว้ยแต่มันคือคนที่เคยบูลลี่นายเชื่องช้ามาก่อนหน้านี้ครับซึ่งคนที่บูลลี่นายเชื่องช้าตอนนี้คือกลายเป็นหอยทากเหมือนกันหมดเลยเว้ยแล้วก็ไต่ยุเยะกันเต็มตึกโรงเรียนอะแล้วซีนต่อไปคือมันมีความน่ากลัวมันนั่นคือ ทุกคนที่เคยบูลลี่นายเชื่องช้าก็จะเป็นหอยทากใช่ไหมแล้วเวลาเจอกันก็จะผสมพันธุ์กันต่อหน้าต่อตานักเรียนทุกคนที่มองดูอยู่เว้ยมันก็เป็นซีนหอยทากผสมพันธุ์กันอะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเรามามองดูเรื่องของเพศของหอยทากเนี่ยหอยทากไม่ได้มีเพศนะครับแต่ว่าเป็นสัตว์ที่มี2เพศในตัวเดียวกันเนาะหมายความว่าหอยทากเนี่ยแต่ละตัวเนี่ยจะมีอวัยวะสืบพันธุ์ทั้งเพศผู้และก็เพศเมียในตัวเดียวกันครับและเขาก็สามารถผลิตได้ทั้งไข่และก็อสุจิเนาะแต่ว่าแม้จะมี2เพศในตัวเดียวแต่ว่าหอยทากส่วนใหญ่จะต้องผสมพันธุ์กับหอยทากตัวอื่นเพื่อแลกเปลี่ยนอสุจิกันครับคือไม่สามารถผสมพันธุ์กันด้วยตัวคนเดียวได้จะต้องมีตัวหนึ่งคือเข้ามาผสมพันธุ์กันเหมือนในฉากในอุซุมากิแหละซึ่งมันจะช่วยเพิ่มความหลากหลายทางพันธุกรรมครับแล้วก็หลังการผสมพันธุ์เนี่ยหอยทากสามารถวางไข่ได้หลายสิบฟองครับซึ่งจะฟักเป็นตัวอ่อนในเวลาต่อมาครับและความแปลกในโรงเรียนนี้มันยังไม่หมดครับเมื่อหญิงสาวคนนั้นนะที่อิจฉาผมของคิริเอะคือเขาก็มี ม้วนผมแบบนี้เหมือนกันเว้ยเหมือนกับว่ามันมีแรงปรารถนาที่อยากจะมีผมเหมือนคิเรียก็เลยมีความสมปรารถนาออกมาคือผมก็ม้วนแบบคิเรียเว้ยแต่ว่าเหมือนแบบอันนี้ดำอันนี้ขาวแล้วพอมาเจอกันก็เลยมีซีน hair fighting เกิดขึ้นเลยคือม้วนผมมาสู้กันเองนะจนกระทั่งคือชูจิครับพุ่งเข้ามาเอากรรไกรมาตัดผมคิเรียเว้ยจนคิเรียสามารถรอดมาจากม้วนผมนี้มาได้ครับส่วนเพื่อนของคิเรียคือเขารู้สึกว่าอยากจะได้รับความสนใจมากกว่านี้เพิ่มเติมนะเขาก็เลย ไปเกาะเสาไฟแล้วผมของเขาก็เลยม้วนขึ้นไปบนเสาไฟแล้วก็เอาไปพันกับเหมือนแบบเสาไฟบริเวณเนี่ยคือเหมือนเริ่มพันนู่นพันนี่ไปเรื่อยเว้ยแต่ถ้าเกิดว่าเราลองมามองดูใบหน้าของเธอดีๆเนี่ยคือมันเหมือนแบบใบหน้าซูบผอมผมคิดว่าเส้นผมเหล่านี้มันน่าจะดูดพลังงานหรือว่าดูดพลังชีวิตของผู้หญิงคนนี้ไปแล้วเว้ยหลังจากนั้นครับทั้งคิริเอะและก็ชูอิจินะก็เดินออกมาด้านนอกครับแต่ทว่าคือพอเดินมาเรื่อยๆเนี่ยดันไปเจอกับครูประจำชั้นครับซึ่งนี่คือครูประจำชั้นที่กำลังจะทำอะไรบางอย่างอยู่ซึ่งก็คือซีนนี้ครับคือครูประจำชั้นของพวกเขาอะไปเก็บรวบรวมไข่ของหอยทากที่ หอยทากผสมพันธุ์กันในโรงเรียนคือหลายตัวมากก็เลยไปเก็บไข่เหล่านั้นอะมากองไว้ตรงนี้เพื่อที่จะกระทืบทิ้งไว้เพื่อไม่ให้มันแพร่พันธุ์ไปมากกว่านี้ครับทีนี้คือคิเรก็พูดกับชูจิว่าเราอยู่เมืองนี้เราจะต้องไปสถานีรถไฟพาฉันไปสถานีรถไฟหน่อยเพราะว่าตอนนี้จะมีแฟนคู่หนึ่งที่เคยคุยกันว่าเขาจะนัดกันหนีออกจากเมืองนี้ด้วยกันก็คือแฟนไปตอนต้นเรื่องที่พ่อแม่กีดกันออกจากกันจำได้ไหมคิเรบอกกับชูจิว่าอย่างน้อยเนี่ยก็อยากให้2คนนั้นเนี่ยหนีออกจากเมืองไปด้วยกันเว้ยเดี๋ยวผมขอแวะพูดถึงงานฮิโรนิมัสบอสนิดนึงครับถ้าเกิดว่าใครเคยเห็นผลงานศิลปะแนวๆแบบว่าภาพแบบแนวนรกแล้วก็ภาพหลอนแล้วก็คนที่มีร่างกายที่มันผิดเพี้ยนเนี่ยอย่างเช่นภาพนี้ทุกคนน่าจะเคยเห็นอยู่แล้วมันคือ The Garden of Earthly Delight ใช่ไหมที่รวมฉากมนุษย์ที่ถูกลงทัณฑ์ด้วยวิธีที่มันแปลกประหลาดเกินจริงเนี่ยผลงานของเขาครับสะท้อนให้เห็นถึงความกลัวในเชิงศาสนาเนาะผสมสัญลักษณ์บาปและความวิบัติของจิตวิญญาณครับคล้ายกับอุซึมากิตรงที่สร้างโลกธรรมดาที่ถูกดูดกลืนด้วยพลังที่มันไร้ที่มาและก็ไร้เหตุผลเว้ยคือตัวละครในอุซึมากิเนี่ยจะค่อยๆสูญเสียตัวตนไปเรื่อยๆใช่ไหมเหมือนกับเหยื่อในภาพของบอสครับที่กลายเป็นส่วนหนึ่งของนรกโดยไม่รู้ตัวครับทั้งคู่แสดงให้เห็นว่าความหลอนที่แท้จริงเนี่ยอาจจะไม่ใช่เพียงผีหรือว่าความรุนแรงเนาะแต่ว่ามันคือการหลุดออกจากเหตุผลครับบอสเขาทำภาพส่วนอาจารย์อิโต้เนี่ยใช้ภาพเล่าเรื่องไว้ร้อยเรียงให้สั่นคลอนความจริงของผู้อ่านได้อย่างแนบเนียนครับคือพอเรามาดูดีๆผลงานของอาจารย์อิโต้จิคือมันไปสอดคล้องกับผลงานศิลปะในช่วงยุคสมัยก่อนได้เยอะเหมือนกันนะอ่ะสุดท้ายพวกเขาก็มาที่สถานีรถไฟเนาะระหว่างเดินทางมาที่สถานีนี้ครับก็เจอกับทั้งสองคนนี้ที่พ่อแม่เขาแยกกันนะคือเก็บของเพื่อที่จะเตรียมย้ายเมืองนะแฟนหนุ่มบอกว่าครอบครัวของเขาเนี่ยพาคนมาดักรอที่สถานีรถไฟไว้แล้วเว้ยซึ่งเหมือนกับว่าครอบครัวของเขาเนี่ยคือรู้แผนที่จะหนีออกจากเมืองกันครับชูจิก็เลยแนะนำว่าเอางั้นวิ่งไปที่ชายหาดแทนมันเป็นทางลับอีกทางหนึ่งแต่ระหว่างที่ทั้งคู่คุยกันอยู่ครับครอบครัวของทั้งสองคนนี้ก็มาเจอครับพวกเขาก็เลยวิ่งไล่กันมาจนถึงชายหาดไว้ตามที่ชูจิแนะนำนะแต่สุดท้ายคือก็หนีพ้นครับแฟนหนุ่มก็เลยบอกกับแฟนสาวว่าเราทั้งคู่จะต้องอยู่ด้วยกันและทางเดียวที่จะอยู่รอดคือพวกเราจะต้องหมุนตัวเป็นเกลียวครับใช่ครับฟังให้ผิดหมุนตัวเป็นเกลียวแล้วพวกเขาก็หมุนตัวกันเป็นเกลียวเว้ยทั้งคู่ก็คือบิดหมุนบิดหมุนร่างกายที่มันบิดเบี้ยวจนตัวเป็นเกลียวครับและคือทั้งคู่ก็เอาตัวมาพันกันเนี่ยพันกันเป็นคนละเส้นคนละเส้นเป็นเหมือนงูเว้ยสุดท้ายคือทั้งคู่ก็เลยเลื้อยไปตามพื้นและพากันลงทะเล ไปในที่สุด คือมันเป็นซีนที่แบบมันน่ากลัวแบบพี่ลึกอ่ะมันมีการบิดเบี้ยวของ physical หรือว่ากายภาพเนาะคือไม่ต้องสนตรรกะความจริงคือคนเราอะไรมันจะบิดตัวคือหมุนแค่นี้แม่งก็ตึงนะแต่คือไม่ต้องครับหมุนตัวเป็นเกลียวคือหมุนตัวเป็นเกลียวเว้ยเราไม่ต้องหาคำตอบในเรื่องของฟิสิกส์กับอุซุมากิเนี่ยตั้งแต่พ่อของชูจิม้วนตัวลงไปในอ่างอาบน้ำแล้วก็เสียชีวิตอยู่นั้นอะสุดท้ายคือภายในคืนนี้ครับประภาคารมันเริ่มส่องแสงสว่างขึ้นมาเหมือนกับว่าจะมีอะไรบางอย่างมันกำลังทำงานในคืนนี้เว้ยและนี่คือซูมากิใน part ที่2ครับอาจจะสั้นนิดนึงแต่ว่าตอนหน้าเนี่ยผมจะรวบให้จบเลยถ้าเกิดว่านับตาม Netflix มันจะเหลือประมาณ2ตอนเพราะว่าซูมากิเขาปล่อยมา4ตอนเนาะแต่เหมือนกับว่ากลุ่มคนดูน้อยๆไม่หมายถึงว่าหน้า feed ผมไม่ค่อยขึ้นคอนเทนต์ของอุซึมากิตอนที่แบบปล่อยออกมาเลยคือมันมีบ้างในกลุ่มของซัมเมอร์สินกุกูเรามีคนแชร์บ้างแต่ว่าเหมือนไม่ค่อยมีคนทำคอนเทนต์เนี้ยก็ยังยืนยันว่าเป็นอนิเมะหนึ่งที่มีผลงานในรูปแบบของความสยองขวัญที่มันไม่ใช่ผีหรือว่ามีความเลือดมีความเนื้ออะไรเงี้ยอยากให้ทุกคนลองไปดูอุซึมากิจริงๆนะเว้ยใช้เวลาดูไม่นานตอนหนึ่ง20 นาทีแล้วมีแค่4ตอนนะคิดว่าดูหนังเรื่องนึงแล้วกันสำหรับวันนี้ขอฝากอุซึมากิใน Netflix เอาไว้ด้วยนะครับผมขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของทุกคนนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคอนเทนต์หน้าครับบ๊ายบายครับผมเจอกัน